ก็เป็นรูปที่เกิดมานานหรือว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ดอกมะลิสี
ค่ะ
ใครว่า สีน้ำตาลไม่ใช่เหรอเห็นมันหล่นอยู่ตรงนั้นน่ะ อ๋อมันเหี่ยว ดอกมะลิเหี่ยวสีน้ำตาลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสีขาวเป็นสีที่ยั่งยืนไหม
ใช่ ไม่ยั่งยืน
ผู้หญิงคนหนึ่งแก้มแดงวืบขึ้นมาเนี่ย มันจะแดงตลอดไปได้ไหม
ไม่ได้
อาจารย์แล้วเขาแก้มแดงเพราะอะไรอ๋อโดนทวงหนี้ นะฮะ <laughs> โดนทวงหนี้ต่อหน้าทารกำนันอายวืบขึ้นมาแก้มแดงขึ้นมาเลยแต่สักพักซีดเลย ตำรวจมา อะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นสีสันของใบหน้าเป็นเพียงอุปทายรูปเข้าใจไหมอย่าหลงรักเลยเพราะมันชั่วคราว ความเป็นหญิงความเป็นชายเนี่ย เป็นสิ่งถาวรยั่งยืนไหมเป็นมหาภูตรูปหรือเป็นอุปทายรูป
เป็นอุปทายรูปอาศัย
เป็นรูปที่ อาศัยเท่านั้นเอง เข้าใจไหม เราอย่าไปหลงรักสิ่งที่มันอาศัยดินน้ำไฟลมเลยมันแป๊บเดียว นะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งดูสวยมากสวยจริงๆเราหันหน้าไปทางโน้นเท่านั้นนะฮะปั้งอะไรรถชนเราหันมาอีกทีโอ๊ะ มันไม่ใช่ผู้หญิงสวยแล้วสมองไหลเละออกมาไส้แตกออกมาอะไรเงี้ยอ้าว ความเป็นหญิงที่ว่าสวยงามไม่เหลือละสลายหมดเลยตายคาที่ เข้าใจหรือยัง เนาะ มีความรู้ไว้หน่อยนะว่า ดินน้ำไฟลม คือมหาภูตรูปสี่ ที่มีมานานแล้วและก็จะมีอย่างนี้ไปอีกนานเข้าใจไหม เขาเป็นอย่างนี้มานานแล้วภูเขาไฟยังระเบิดอยู่เรื่อยๆไหมคะ ล่าสุด ข่าวใหม่ล่าสุดที่ไอซ์แลนด์ เป็นภูเขาน้ำแข็งแท้ๆมันเคยเป็นภูเขาไฟคือไฟใต้ดินเนี่ยมันระเบิดปืบขึ้นมาเนี่ย แต่เนื่องจากมันเย็นเนาะ มันก็เลยแข็งตัวไปแล้วน้ำแข็งก็ปกคลุมมา200กว่าปี และณวันนี้มันระเบิดปืบขึ้นมา ไฟที่อยู่ในโลกเนี่ยก็ไหลเบอะเบอะออกมานะฮะไหลออกมาเบอะเบอะเลย นี่คือสัญญาณอันตรายนะภูเขาไฟเป็นระเบิดที่น้ำแข็งเนี่ย ที่ไอซ์แลนด์เนี่ย โลกเราอยู่นิ่งๆหรือว่าหมุน
หมุนค่ะ
หมุน และกลางโลกเนี่ยเป็นของแข็งหรือของเหลว
ของเหลว
ของเหลวคือน้ำหรือไฟ
ไฟ
กลางโลกนี่เป็นก้อนหินที่ไม่ละลายนะฮะ พวกเราลองหยิบก้อนหินมาก้อนหนึ่งนะ แล้วเราก็เอาไฟไปเผามัน เราจะใช้ความร้อนขนาดไหนที่จะทำให้หินเนี่ยเหลวไหลเลยอย่างเงี้ยนึกออกไหม ร้อนมากไหมคะ
ร้อนมาก
หลายร้อยองศาหลายพันองศานะเพราะนั้น หินละลายทั้งหลายเนี่ยอยู่กลางโลกนะฮะ เหลวๆเลย เสร็จแล้วก็ มีดินเนี่ยปิดอยู่คือหมายถึงว่ามันมีน้ำหุ้ม แล้วมันก็เลยทำให้ ไอ้หินละลายเนี่ยเซ็ตตัวแข็งเป็นแผ่นบางๆปิดอยู่ปิดก้อนนี้ไว้ แล้วก็มีน้ำ แล้วมันก็คอยระเบิดเป็นที่เป็นที่เข้าใจไหมคือระเบิดเป็นภูเขาไฟบืบแล้วก็ไหลยื่นเข้าไปในทะเลเป็นทวีปต่างๆเพราะนั้นแผ่นดินในทวีปต่างๆเนี่ยใต้แผ่นดินก็มีน้ำอีกเข้าใจยัง แล้วก็ถัดจากน้ำก็เป็นผิวดินบางๆแล้วก็เป็นไฟ คือเป็นหินที่ไม่ละลาย คอยระเบิดที่โน่นระเบิดที่นี่ แล้วความร้อนของไฟตรงเนี้ย เผาขึ้นมาที่ผิวดินแล้วก็มาต้มน้ำแถวนี้ให้เดือดนึกออกไหม แล้วน้ำเนี่ยก็ดันออกผิวดินขึ้นมากลายเป็นน้ำพุร้อนอ่ะนึกออกไหมคะ แล้วโลกนี้เหวี่ยงไหม
เหวี่ยง
หมุนตัวตลอดเวลานะหมุนต้องหมุนรอบตัวถ้าไม่หมุนรอบตัวเราตายเลยอ่ะ ถ้าโลกมันอยู่นิ่งนะฮะพระอาทิตย์จอก็จออยู่ตรงนี้นะเราตายเลยฮะพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้แต่โลกเนี่ยต้องหมุนรอบตัวเอง นะ ตอนที่อยู่ตรงนี้เป็นเที่ยงวัน นะพระอเมริกาเป็นเที่ยงคืน เนาะพอเราหมุนกึ๊บได้ที่ปุ๊บเราเป็นเที่ยงคืนอเมริกาเป็นเที่ยงวันนะ โลกนี่หมุนตลอดเวลา ทีนี้ในขณะที่มันหมุนอย่างเงี้ยพวกเราให้นึกภาพอย่างนี้ เราเอาแป้งเค้กละลายเหลวๆเนี่ยแล้วเราก็เอาแผ่นแป้งหุ้มอีกทีนึงนึกออกไหมฮะ คือหมายความว่ามีแผ่นแป้ง หุ้มของเหลวๆไว้แล้วเราก็เหวี่ยงมันเบอะบะเบอะบะเบอะบะอย่างเงี้ยนะ เป็นไง มันก็คอยแต่จะระเบิดออกนึกออกไหมฮะ มันก็จะปริออกปริออกตรงโน้นตรงนี้เป็นภูเขาไฟระเบิด เข้าใจหรือยัง และบริเวณน้ำพุร้อนนี่คือเป็นบริเวณที่น้ำที่ถูกต้มจนเดือดแล้วก็พุ่งฉีดขึ้นมาถ้าเราไปดูบริเวณที่น้ำพุร้อนที่มันผุดขึ้นมานะฮะเราจะเห็นภาพของโลกที่มันเหวี่ยงตัว คือน้ำนี่มันกระชอกขึ้นอะไรฮะมันจะฟึบแล้วก็หดลงไปแล้วก็ฟึบใหม่เนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าโลกมันอย่างเงี้ย ปุบปับปับปุบปับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นโลกนี้มันเป็นสิ่งสลายไหมคะ
เป็นสิ่งสลาย
เข้าใจไหมฮะมันเป็นก้อนสลายที่น่ากลัวไหม
น่ากลัว
มันเหวี่ยงอยู่ตลอดเวลาเข้าใจไหมฮะมันเหวี่ยงเงี้ยวึบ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 อย่างเงี้ย นะฮะ แล้วพอเรานั่งเครื่องบินหรืออะไร หลุดออกจากโลกไปแล้วเนี่ยโอ้อุปกรณ์การสอนกว่าจะมานะ เนี่ยมันหมุนนะฮะ พวกเราดูภาพแล้วเราเนี่ยยืนอยู่บนเนี่ยนึกออกไหม เรากำลังนั่งอยู่บนเนี่ยแล้วเราก็เอ๊ะมันหมุนแล้วทำไมศาลาเราไม่กลับหัวกลับหางไงอาจารย์มันใหญ่เกินเข้าใจไหม โลกนี่มันใหญ่มากเลยมันหมุนตลอดเวลาแต่เราไม่รู้สึกเลยว่ามันหมุนเข้าใจไหม เพราะนั้นที่เขาบอกว่าตอนนี้แกนโลกเอียงแกนโลกเอียงมันเอียงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันเอียงไปแล้วเพราะว่าบริเวณที่ไม่เคยหนาวมันจะหนาวจัด บริเวณที่ไม่เคยร้อนก็จะเปลี่ยนเป็นร้อนจัด นะคะอย่างเช่นที่อเมริกาก็เปลี่ยนบริเวณที่ไม่เคยมีหิมะก็มีหิมะตกอย่างเงี้ย นะมันแกนโลกมันเริ่มเอียงละเอาละพอก่อน กลับมาใหม่เอาสั้นๆว่าพระอาทิตย์ก็เป็นสิ่งสลาย
สลาย
พระอาทิตย์ก็เป็นรูป
รูป
พระจันทร์ก็เป็น
สิ่งสลายพระจันทร์ก็เป็นรูป
โลกนี้ก็เป็น
สิ่งสลายโลกนี้
โลกนี้ก็เป็น
รูป
ร่างกายนี้ก็เป็น
สิ่งสลาย
สิ่งสลายร่างกายก็เป็น
รูป
เพราะนั้นคำว่ารูปเป็นคำใหญ่ไหมคะ คำใหญ่เหมือนกับ นกก็เป็นสัตว์สองเท้าไก่ก็เป็นสัตว์สองเท้า เป็ดก็เป็นสัตว์สองเท้านึกออกไหมคะ แต่เราอย่าพูดผิดว่าสัตว์สองเท้าคือนกใช่ไหม เพราะสัตว์สองเท้าไม่ใช่แค่นกอย่างเดียว เพราะนั้นคำว่ารูปเป็นคำใหญ่มากเลยพระอาทิตย์ก็เป็นรูปพระจันทร์ก็เป็นรูปโลกก็เป็นรูปศาลานี่ก็เป็นรูปเสานี่ก็เป็นรูปแต่อย่าพูดผิดว่ารูปคือร่างกายเข้าใจหรือยัง ร่างกายเป็น รูปแต่รูปไม่ได้เป็น ร่างกายรูปเป็นอะไรคะก็เป็นดินน้ำไฟลมสองประเภท คือเป็นดินน้ำไฟลมใหญ่ๆเขาเรียกมหาภูตรูปสี กับเป็นรูปอื่นๆที่อาศัยเช่น สีสัน เสียงกลิ่นรส เข้าใจไหม อย่างเช่นมะนาวอย่างเงี้ยมันเป็นดินน้ำไฟลมที่ไหลจืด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 ขึ้นมาเป็นลูกกลมๆผ่ามาชิมเปรี้ยวแฮะ และใครเป็นคนผลิตมะนาวอ่ะพวกเราลองตอบมาสิว่า มีมนุษย์คนไหนที่นั่งผลิตเมล็ดมะนาวขึ้นมา นั่งทำเมล็ดมะนาวนะเสร็จแล้วก็เอาไปปลูกเลยเป็นมะนาวขึ้นมาเป็นมนุษย์คนแรกที่ทำมะนาวมีไหม ไม่มีมนุษย์ไม่ได้สร้างอะไรเลยนะฮะ
ไม่มี
มะนาวเขาก็เกิดมันเขาเรียกว่าดินน้ำไฟลมในโลกเนี่ยเขามีรสชาติของเขา เขามีรสชาติแล้วเขามีกรรมพันธุ์ของเขา กรรมพันธุของเขานะฮะที่จะขึ้นมาเป็นลำไยหวานเจี๊ยบ มาเป็นมะนาวเปรี้ยวจี๊ด มาเป็นมะม่วงกรอบมันอะไรเงี้ย เขาเป็นดินน้ำไฟลมของเขาอย่างนั้น แล้วมนุษย์ก็เกิดมา แล้วมนุษย์ก็มา แย่งชิงสิ่งเหล่านี้กัน นะฮะจริงๆแล้วมันเป็นดินน้ำไฟลมที่อยู่ในโลกนี้เป็นปกติเข้าใจไหมคุณจะตายเกิดตายเกิดอีกกี่รอบโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เข้าใจหรือยัง เมื่อเช้านี้อาจารย์สอนพวกเราว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันมาอยู่รวมกันและถูกตั้งชื่อว่าคนใช่ไหมแต่มันเป็นคนหรือไม่เป็นคน
ไม่ใช่คน
มันไม่เป็นคนแต่มันเป็นอะไรมันก็เป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่ง คนที่ไม่มีความรู้ก็ปล่อยตาปล่อยหูปล่อยจมูกปล่อยลิ้นปล่อยกายปล่อยใจไม่ฝึกฝนอะไรทั้งสิ้น ไม่ยอมรักษาศีล ไม่ยอมให้ทาน ไม่ยอมฝึกจิต ไม่ยอมอดทน นะฮะอยากพูดอะไรพูดอยากด่าใครด่าอยากแกล้งใครแกล้งอยากตบใครตบอยากโกงใครโกงอย่างเงี้ยนะ มีชีวิตที่ไม่ฝึกฝนคนคนนี้ก็อยู่ในโลกนี้อย่างลำบากเพราะว่าใครๆก็ไม่อยากอยู่ด้วยแต่งงานเมียก็หนีไป มีลูกลูกก็หนีไปแต่งงานอยู่ที่อื่นไม่อยากจะอยู่กับคนขี้โกรธคนเอาแต่ใจตัวเองนึกออกไหมคะ แต่ใครก็ตามที่เอาตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมาฝึก เอามาฝึกให้ทานเอามาฝึกรักษาศีล เอามาฝึกสมาธิสงบไม่ฟุ้งซ่าน เอามาฝึกให้มีความรู้ให้เกิดปัญญา ดับทุกข์ตัวเองได้ช่วยดับทุกข์ให้คนอื่นได้เนี่ย คนคนนี้มีคนชอบไหมคะ มีคนรักไหมคะ อย่างเช่นหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยเนาะ อยู่ในป่าในเขาเมารถไปหาจริงหรือเปล่า อยากไปทำบุญกับหลวงพ่ออย่างเงี้ย แต่เราเนี่ยอุตส่าห์ผลิตลูกแต่ลูกมันหนีไปอยู่ที่อื่น ทิ้งให้เราอยู่ตายายสองคนอยู่สองคนยังทะเลาะกันอีกนะ แยกห้องกันอยู่อีกแล้วที่สุดไปอยู่โน่นสถานสงเคราะห์คนชราคนละที่กัน เพราะอะไร เพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้คุ้มครองไม่ได้รักษาเข้าใจไหม เพราะไม่รู้ว่าร่างกายเป็นเพียงกองดินน้ำไฟลมเท่านั้นเอง เข้าใจหรือยัง แล้วร่างกายนี่มีสีสันไหมคะ มีไหม แล้วมีสีสันถาวรหรือว่าเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
ช่วงไหนอยู่ในร่มก็ผิวขาวไหม พอตากแดดก็ผิวดำอะไรอย่างเงี้ย เวลาเจ้าหนี้ทวงก็หน้าซีด เนี่ยเวลาถูกหวยก็หน้าแดงอะไรเงี้ยนะก็มีสีสันขึ้นมาเป็นเพียงอุปทายรูป เป็นรูปที่อาศัยเนาะ แล้วร่างกายนี้ผลิตเสียงไหมคะ มีไหมคะ ก็เสียงพูดเสียงผายลมเสียงเรอ เสียงตบมือเสียงอะไรพวกนี้แต่เสียงเหล่านี้เป็นมหาภูตรูปหรือเป็นอุปทายรูป
อุปทายรูป
เพราะนั้นเสียงเป็นรูปหรือเสียงเป็นนาม
เสียงเป็นรูป
เสียงเป็นรูปเข้าใจไหม รู้จักรูปหรือยัง รู้จักรูปแล้วเนาะ ต่อไปนามคืออะไรล่ะอาจารย์ นะ ชีวิตคนเราเนี่ยมีรูปกับนามเนาะ ส่วนหนึ่งที่เป็นรูปคือเป็นดินน้ำไฟลม แล้วก็มีสีสันมีเสียงมีกลิ่นคนเรามีกลิ่นไหมคะ
มี
บางคนมีกลิ่นพิเศษคือกลิ่นขี้เต่าเนี่ยนะแต่บางคนไม่มี นะบางคนก็มีกลิ่นปากอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆไม่มีกลิ่นปากแต่พอโตมา มีไวรัสแบคทีเรียอะไรก็ มีกลิ่นปาก บางคนก็ มีกลิ่นพิเศษ อะไรอย่างเงี้ย ทำไมพิเศษอาจารย์อ๋อมะเร็งในลำไส้ แล้วมันเน่าเรียบร้อยมีกลิ่นออกมาเนี่ยไม่ใช่กลิ่นปากแต่เป็นกลิ่นที่ระเหยจากข้างในเลยอย่างนี้ก็มี เพราะนั้นร่างกายคนเรานี่เป็นเพียง ก้อนดินน้ำไฟลมที่มีสีมีเสียงมีกลิ่นมีรสใช่หรือไม่มีรสด้วยหรือเปล่า มีไหม เหงื่อเค็มไหม เหงื่อเคยชิมแล้วใช่ไหม <laughs> ฉี่ก็มีรสนะฮะ ส่วนนามคืออะไร นามะเป็นภาษาบาลีแปลว่าชื่อนะนามะนี่แปลว่าชื่อ สิ่งที่เป็นชื่อก็คือ สิ่งที่เกิดแล้วดับหายไปเหลือแต่ชื่อ เช่น เรามีคนใช้คนหนึ่งชื่อนายแดงก็แล้วกัน ต่อมานายแดงเนี่ยตายไป มีคนมาถามหา ว่า นายแดงอยู่ไหนเราบอกเขาว่าไง เหลือแต่ชื่อตัวมันตายไปแล้วใช่ไหม นี่ความรู้สึกความจำความคิดจิตใจคนเราเนี่ย มีสภาพเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ดินน้ำไฟลม นะตั้งใจฟังให้ดีนะ ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเป็นดินน้ำไฟลม นะเป็นดินน้ำไฟลมชักจะยากแล้วเนาะ ก็เรียกว่ามันเป็นรูป ส่วนความคิดความจำ ความรู้สึกแล้วก็จิตใจเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ใช่รูป ไม่ใช่รูปไม่ใช่ดินน้ำไฟลมแต่มันเป็นธรรมชาติที่มันรู้ได้อยู่ข้างใน แล้วมันมารู้ที่ตาที่หูเนี่ยสิ่งนี้เกิดปั๊บดับหายเกิดปั๊บดับหายเปลี่ยนแปลง พระพุทธเจ้าก็เลยตั้งชื่อมันว่ามันเป็นนามธรรม คือมันเป็นสิ่งที่เหลือแต่ชื่อให้พูดถึง นะคะ มันมีแต่ชื่อให้พูดถึงเรียกว่านามธรรม นามะนามะแปลว่าอะไร แปลว่าชื่อหนึ่งละสองแปลว่าทำให้รู้ได้อะเข้าใจไหมฮะ ชื่ออะไรก็แล้วแต่ทำให้เรารู้ได้ว่าเป็นอะไรไงเรารู้ได้เพราะมันมีชื่อนึกออกไหม เอาพวกเราช่วยดูของจริงก็แล้วกัน พวกเราลองตั้งใจฟังสิ พวกเราได้ยินเสียงด้วยหูใช่หรือไม่ใช่ไหม เพราะมีหูจึงได้ยินเสียงใช่ไหม แล้วเวลานอนหลับกลางคืนมีหูไหม แล้วทำไมไม่ได้ยินเสียง ฮะ ก็เมื่อกี้บอกว่าได้ยินเสียงด้วยหูใช่ไหมคะ แสดงว่ามีหูเมื่อไหร่ต้องได้ยินเมื่อนั้นจริงไหม แต่บางครั้งไม่ได้ยินมีไหมคะ เคยไหมนั่งฟังเทศฟังธรรมนี่แหละบางช่วงไม่ได้ยินหรอก เพราะว่าหลับ หรือบางช่วงมัวแต่คิดเรื่องหนี้สินเลยไม่ได้ยินมีไหม แสดงว่าหูไม่ใช่ตัวได้ยินเสียงแต่จิตเป็นตัวได้ยินเข้าใจไหม เอา นอกจากเสียงอาจารย์มีเสียงอย่างอื่นไหม เสียงอะไร เสียงพัดลมได้ยินไหม